พี่น้องฝนตกเมื่อคืนมาเบิ่งเนี่ยผลงานเรา สองสอบสองสอบ อึงอึงกับกบมาลุ้นเลย มาเริ่มมาเริ่มนี่มา นี่ เริ่มโอ้ เนี่ยโอ้ อาด เออเฮีย ไปสอบหนึ่ง นี่นะครับฝนตกเมื่อคืนครับนี่เป็นอึง น่าจะเป็นสุดสุดท้ายนะอึงครับผมของปีนี้ ปีหกเจ็ดครับผมน้ำท่วมแล้วอึ่งไม่ออกอีกแล้ว ชุดสุดท้ายนะจะไม่ได้กินอีกแล้วนะจนกว่าถึงปีหน้า มามาเบิ้ง นี่ มาเบิ้ง นี่เด้อโอ้ เท่าไหร่เท่าไหร่มาดูกันมาดูกันโอ้โห เปิด อ่าเนี่ยโอ้โห เนี่ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ เดี๋ยวครับผมนะครับ นี่เป็นสุดท้ายล่ะ เสียหากินบ่ได้อีกแล้ว ปีนี้ เสียหากินบ่ได้แล้ว สิริพรอีกทีนึงพี่ดาวแล้วครับผมบ่ได้กบปู โอเคครับผม ปาด พอได้ต้มพอได้ต้ม ใครอยากต้มเอาเด้อ เออ นี่อย่างงามเลยอย่างงามเลย เออ